สวัสดีนะครับ จากคราวก่อนที่ได้อัดเรื่องของการ เคลียร์ข้อมูลของตัว LINE ไปนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนของการทำงาน อันนี้ก็จากคราวก่อนนี้ที่ผม ได้มีโอกาสไปเจอกับ เกษตรกร แถวอำเภอพุทธบาทนะครับ ก็ติดปัญหาว่าไม่สามารถแชร์ location ให้ได้ ทีนี้ ก็เลยมามองนึกว่า ในการทำงานของแต่ละคน หรือการใช้ฟังก์ชันของแต่ละคนเนี่ยในเรื่องของ LINE เนี่ย ในบางครั้งเอง ก็ไม่ได้มี ทักษะในการใช้งานได้อย่างเต็มร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า การแชร์ location นี้ได้อย่างไร ท่านที่รู้แล้วนะครับ ก็ดูผ่านไปนะครับ ไม่เป็นไร แต่ท่านที่ยังไม่รู้นี่อีกมากนะครับ งั้นเรามาดูกันนะครับ ไปที่ LINE นะครับ ครับแล้วก็ไปหาที่เพื่อน นะครับ เพื่อน ทีนี้การแชร์ location ก็คือเรามาที่ LINE หาเพื่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่บวก นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ คลิกตำแหน่งที่ตั้งของท่าน นะครับ ถ้ายังไม่เคยอนุญาตเข้าถึงก็อนุญาตนะครับ นี่นะครับ ท่านก็อะไรครับ แชร์ location นะครับ อย่างนี้นะ ส่งให้เพื่อนไป นะครับ เพียงเท่านี้ ในกรณีที่เพื่อนจะใช้งานนะครับ เขาก็คลิกที่ ไลน์แบบนี้นะครับ ไปที่แสดงที่แอปอื่น นะครับ แผนที่ นะครับ แล้วก็เริ่มอย่างนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามาร
คุณมาถึงแล้ว
ถที่จะไปหาเพื่อนได้นะครับใช้จากจุดนั้น นะครับ ที่เราจะไปนะครับ เราส่งให้เพื่อนไปนะครับ อันนี้เป็นสมมติตัวอย่างก็คือ กลับมาที่เดิมเพราะว่ามันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ